สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง
ถูถู
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนก่อนเร็ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เยี่ยมจริงๆ วันนี้เยี่ยมจริงๆไหมคะทุกคน หนู หนูจะไปเที่ยวโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคหน่อยเร็ว โอเคให้ดูหน่อย หนูชอบใช่ไหมคะ หนูจะยิ้มหวานให้ทุกคนดูใช่ไหมคะ อ๋อ เออ จ๊ะเอ๋ทุกคนเหรอคะ
จือ
ไหนทำตัวน่ารักให้ทุกคนดูหน่อยสิคะ อ้ายน่ารักแล้วเหรอคะ
หนึ่ง
ไหนเอาฟันให้ทุกคนดูหน่อยสิ ว้ายเอาฟันก็พอลิ้นไม่ต้องเลยเฮ้ยสยอง สวัสดีทุกคนลาก่อนเลย <laughs> บายบายทุกคนก่อน บายบายทุกคนก่อน บายบาย จุ๊บ